อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้มันอยู่ที่ศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐานครับกำแพงแสนครับหรือว่า เค พี เอส Farm ครับพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ งวดที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเจ้า ม้าเหล็กพี่น้องครับก็คือ อาร์ เอ็ม ซี มิเตอร์ ม้าเหล็กนะครับ เจ็ดสิบสองทับเจ็ดสิบเก้าพี่น้องครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าพี่น้องฟังได้ซื้อรถครับม้าเหล็กนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่ ผมบอกเลยว่าเป็นพันธุกรรมที่ดีพี่น้องครับบอกเลยว่าเป็นงัวที่งามครับเอาเบิ้งแล้วนะเป็นงัวที่เม็ดเก็บเม็ดสีได้เนาะมอดเนาะนะครับโครงสร้างดีนะครับ มอดไปเบิ้งข้างหน้าเขาก่อนนะครับหน้าของเขานะครับ เจ้าม้าเหล็กนี่เป็นงัวที่ออกโบดครับคลิปหูดำครับหนาล่อนะครับเป็นงัวที่หนาล่อคลิปหูดำนะครับแข้งขาก็ดีนะครับตาหนอกสมส่วนดีนะครับตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตบอกก่อนนะครับ พ่อของเขานะครับเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้าทับสามนะครับวันนี้คือเป็นสายวินเชสเตอร์ครับแม่ของเขาก็คือ มิสเจดีเลสนะครับลอตโต้สองแปดสองเจ็ดแปดครับนะครับตัวนี้ถือว่าอันนี้คือสายแม่กับสายคอของเขาที่นะครับตัวนี้คือเจ้าม้าเหล็กนะครับก็เป็นของบริษัท เอส จี เอ่อ Breeding Service พี่น้องครับตัวนี้นะครับกา เบิ้งภายนอกพี่น้องครับก็คือตัวนี้เป็นงัวเฟรมเฟรมใหญ่พี่น้องครับเป็นงัวที่กระดูกโครงสร้างดีเม็ดสีก็ดีนะครับแล้วก็กระดูกใหญ่มีกระดูกคอขาที่แข็งแรงพี่น้องครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นงัวเฟรม ไม่ใช่ไม่ใช่ไซส์ยักษ์เนาะเป็นไซส์รองยักษ์ขึ้นมาคือเป็นงัวที่กระดูกใหญ่สมส่วนดีครับแล้วก็ ไข่กระดำนะครับตัวนี้นะครับก็ผมบอกเลยว่างัวตัวนี้เบิ้งพันธุกรรมเขาแล้วว่าธรรมดาเพราะว่าเบิ้งเบิ้งแล้วนะก็คือเป็นสายของเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อวินเชสเตอร์แมกนัมเนาะนะครับก็ถือว่าผมเบิ้งแล้วนะพันธุกรรมแต่ละตัวก็ถือว่าใบเพชรเขามาดีพี่น้องครับทีนี้เขามาเบิ้งความรอของเขานะครับก็ถือว่าเอานะครับเบิ้งภายนอกของผมแล้วนะก็คือเขามีหนาไล่ที่กว้างครับหนาไล่ที่กว้างคลิปหูดำนะครับแล้วก็แข้งขาก็ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมเบิ้งแล้วเขาเริ่มมีความสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็ หลังแผ่นหลังก็แข็งแรงพี่น้องครับลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยพี่น้องครับตัวนี้นะครับแล้วก็ คือจุดเด่นเขาคือเม็ดสีเขาดีกระดูกขาข้อขาเขาเป็นง้อที่กระดูกขาแข็งแรงนะครับเห็นบ่ตัวนี้เป็นง้อไงแต่ว่าเล็บจิกตรงนะครับนะครับเล็บจิกจิกตรงข้างล่างดีนะครับแล้วก็ เบื้องแล้วนะครับลึงก็ดีนะครับแล้วก็ไข่กระดำเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นง้อไข่ดำนะสามารถส่งลูกนะครับเขาเรียกว่าพิกเมนต์ว่าครับคลิปหูดำไข่ดำเครื่องเพชรดำนี่เฮ็ดให้ลูกสามารถออกตามพอได้คือเป็นง้อที่ให้ลูกนะเจสีแดงนะครับแล้วก็ที่นี่เบื้องหางนะครับหางยาวลากดินเลยพี่น้องครับตัวนี้นะครับหางยาวลากดิน หางกับจับสุดพี่น้องครับตัวนี้มีตำแหน่งการหางกับหางกับมาสุดพี่น้องครับแล้วก็คือกระดูกดีทุกอย่างสมส่วนนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวให้น้องซ่องเข้าไปนะครับก็คืองวดตัวนี้นะครับรหัสของเขาคือเจ้าม้าเหล็กเจ็ดสองทับเจ็ดเก้านะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าอ่าผมเบิ่งแล้วนะเป็นงัวเฟรมเฟรมใหญ่นะตัวนี้นะครับเบิ่งแล้วนะครับถือว่าอ่าจุดเด่นของเขาก็คือพันธุกรรมของสายพ่อทั้งสายแม่ของเขานะครับแล้วก็เม็ดสีที่ดีนะครับแล้วก็ผมเบิ่งแล้วนะครับเขามีความสมส่วนของเขา ตอนที่แรกที่ผมมากับท่านในรอบบันไดแต่รอบนี้ถือว่างัวเริ่มจะสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าเริ่มจะมีความเขาเอิ้นว่าขนก็ดีแล้วนะครับเม็ดสีดีหนาไล่เขาก็กว้างพี่น้องครับตัวนี้ครับมาทางนี้นะครับเดี๋ยวเอากล่องตีมาทางนี้นะครับคือผมเบิ่งแล้วพี่น้องครับถ้าผู้ใดต้องการที่สิเอาพัฒนาพันธุกรรมคือตัวเนี้ยนะครับบอกเลยว่า เป็นงัวที่งามนะครับแล้วก็พันธุกรรมระดับโลกนะครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นสายวินเชสเตอร์นะครับนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นงัวที่รอนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเจ้าม้าเหล็กนี่นะครับตอนนี้เพิ่นขายน้ำเชื้ออยู่นะครับ อ่าหากผู้ใดสนใจในน้ำเชื้อของเจ้าม้าเหล็กนะครับเนาะอ่ารหัสเจ็ดสองทับเจ็ดเก้านี่คือโดสหนึ่งขายที่ห้าร้อยบาทนะครับก็คือหนึ่งหลอดเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับถ้าสิบโดสนี่ราคาโดสละสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับถ้าห้าสิบโดสนี่ราคาโดสละสี่ร้อยบาท ถ้าร้อยโดสนี่คือราคาโดสละเอ่อสามร้อยบาทนะครับอันนี้คือราคาที่ของบริษัท เอส จี นะครับในการนำเสนอที่เอาขายพี่น้องครับ พี่น้องครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นงัวที่พันธุกรรมดีนะครับไปเพชรดีนะครับเพราะว่า เบื้องแล้วนะครับก็ถือว่าตอนนี้เริ่มเป็นตัวงัวที่สมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องครับแล้วก็ ผมมักก็คือเรื่องเม็ดสีนะครับแล้วก็อ่าแล้วก็แข้งขาแล้วก็หางที่ยาวนะครับแล้วก็หางเขามีตำแหน่งที่จับสุดนะครับแต่ว่าตะหนอกบ่ใหญ่ปานใดคือตะหนอกสมส่วนเพิ่นว่าหันหัดตะหนอกซ้ำเนี่ยนะครับสามารถที่สิเอิ้นว่าคลอดได้ง่ายนะครับเวลานั้นหนอกเขาจะบ่ติดกับกระดูกเชิงกรานของแม่เขานะครับตัวนี้นะครับกะเบื้องแรกนะครับกะน้ำเชื่อกับชุดละชุดอ่าถือว่าเฉลี่ยหลอดละห้าร้อยบาทเนาะถ้าซื้อหลายก็ประมาณหลอดละสี่ร้อยถึงสามร้อยบาทครับพี่น้องครับที่นี่นะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากได้น้ำเชื่อพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็คือชื่อเจ้าม้าเหล็กครับอ่านะผมสามารถติดต่อที่บริษัท เอส จี นะครับ Breeding Service นะครับอยู่ที่ อำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เก้าพี่น้องครับอีกเบอร์หนึ่งครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เก้า ครับอันนี้คือบริษัท เอส จี Breeding Service นะครับสามารถโทรศัพท์เข้าไปสอบถามได้ครับถ้าไว้สนใจนำเชื่อเนาะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะขออนุญาตพบปะกันก่อนสวัสดีครับ